แล้วไอ้เดี๋ยวไปโชคกำลังก็ได้ไปเนี่ย
ส่ง มึงแล้ว
มีแต่มันเวียน
ม้างพา
มัน
เงินเจ้า
ขวัญ
ลบของเขาแล้ว
แล้วก็ อีแดงได้วิชามันจะไปส่งเงินเราจะไปเลย เอาดาวไปส่งไปดาวไปส่งเลยนี่
แม่นไปไป
ใช่อีดาวค่ะ
หาพาขวัญเขาเจ้าน่ะงามเนาะงามกว่าทางบ้านจุเฮา
ดำลูก ดำลูกโถยมาสิ
สบายดีพี่น้อง
งามกว่าหอนของ
อีดาว
ขนม
แม่นาย
เจเฮิร์ดกันนอกกิ๊กกิ๊กมาจะทิ่มฉันเลย
เบิ่งดูมันก็สิเหี่ยแล้ว
เดิน ในไหนกันเบาเลยนี่ยังไม่ตีกยังไม่นิ่งเลยดิ
เออ
บักทุนได้
ไออีสิเมื่อปลาเหรอได้
เออ ลืมได้อยู่จะด่านี่
เออ
สบายดียามเช้าพี่น้อง
บ่ฮับ บัดโหลดเปิดเอาลงเนี่ยให้น้องได้ลูก นี่ ของน้อง
ยาไปพ่อแล้ว
เก็บลงให้น้อง
เอาแดงมันที่มันก็มาก
ห้องบักอีกเอาเก็บลง
เอาน้ำออก
ผ้าห่มนี่ก็ห้องมึงบ่แซง
พอจะคนละคนจะพับผมเอา
ลูกแม่เฮ้ย
ลูกเด้อผู้ใหญ่ให้ถาอีนาง
บ่นางเดือน ลูกไทบ้านกะวะนี่ตื่นแล้วเนาะ
มาแย่นะลูก
สวัสดีพี่น้อง
นอนม่วนอยู่บ่
มาบ่เมื่อเนาะมา
อยู่น้ำบักอยู่น้ำบักยังกอกบัก
เบิ้ล
เออบักเปิ้นมันไปนอนใส่
มาบ่อย
เออ
มันนอนนะผู้มันอยู่ในเฮิร์นพูดเฮิร์นนั่นเลย
เอานี่เอาไปจูดถิ่นถวยไปถวยชูบ่ถวยอยู่อัน อันอยู่กูบ่ทันได้เอาลง
มันบ่เมื่อมันสิอยู่นี่อยู่หัวมันนั่น
โอ้พาเอาลงมา
ชีพหายแม่
เงินเป็นเงินเป็นแล้วเนาะ
มักหวามบ่เมื่อ
เงินสี่ที่พันในไก่สี่โต
บ่เมื่อเด้อเฮ้ย
อันนี้นี่พี่นี่ นี่สี่ที่พันเออมึงเอาเนี่ยเอาโลด ไข่กับ
ต้ม
ต้ม
กิน
ก้นมาเลย
เออใส่ข้าวก่อนต้ม ต้มกินแล้วเป็นเยอะ
บ้าน เยแพ้น่ะ แว่บ้านแต่ว่า มาแต่ละเทื่อแว่
ไม่เห็นเรื่องบ่มี
ใจ อันนี้เวียดนั่นนี่ลูกมึงคนหลังใช่ ฮะ มันมันบ่แม่นมีดเวียดตัวนี้
นั่นแหละ
ตัวเวียดน่ะตัวเวียดคือของเฮา
มีไหม
ตัวเอาลงไปผ่ามือทำไม
น่ะลงไปเบิ่งลูกอ่ะหุ่นจอดอยู่ก่อนอันนี้เนี่ย อาเสียบอยู่ฟ้าเนี่ยนะ
มีในหือ
บัดอัน แม่ยายช้อนเพราะว่า
ไปหลอกมึง
ว่าสิป้าอย่าไปไปคืนนี่ไป
อันนี้เฮาสิเลนไปเฮากระโจมขึ้นไปหอดเพียงเฮือน สาวตูนนายน้องตูนนั่นแหละค่ะ เอาโคตรหาล่าง เอาลงหาล่าง ลูกเด้อหน้ากูสิผักนี่ หาเอาแต่อีนาง
เมี้ยนได้แม่นบ่นอนพู้ทางเทิงก็
เนี่ยเบิดนี่นะแม่นเฮา
เมี้ยนเบิดนั่นแหละแล้วแล้วก็เอามาส่ง
อืม
แล้วก็
อันนี้เขากับพวกนี้เนี่ย
นั่นนี่
เขตมันออกเลย
อ่าให้เพิ่นอีร้อยน่ะเก็บโฮมกัน
มอนมึงมึงเก็บเอาเบิดหรือบ่ มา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 แม่สิผัก ตัวได้มอนมึง
อันนั้นผม
ห้องมึงบ่ตัวนี้ เออก็ห้องมึงน่ะอุ้มเมื่อ
บันจี
มันแกล้งขึ้นไปยังลอยเขาสิม้างเบิดได้บ่นอนน่ะก็ดิ
อืม
สิพับเบิดได้น่ะลูก
นี่เอาลงมาโฮมกันสินะนี่ลุกลุก
เขาก็พูดแล้วหลอนมือ
พ่อคูณมานอนในนี้
เออ เมื่อแล้วก็ มาลงคูณเมื่อเขาหักสิมาเอาเองดอกเขาอีเดือน
อืมถามเอื้อยแสงนั่นว่าตัวใดเก็บตัวใดบ่เก็บ
ตัวได้ผ่าลงคูณตัวได้ผ่าอันนั้นก็มา ให้เขาเก็บเนี่ย
อืมช่วยหั้นแหละปูดีๆเด้ออย่าแปรทางหลังน่ะ ทางหลังน่ะว่าปูไว้นั่งดีๆซุเจ้าได้ว่าภายในสิอยู่นอกกัน ก็นั่งอยู่ทางนอกหั้นแหละ
อันนี้เมี่ยนใส่มักมี่ผู้
อีอันสะดาวเดือกสรุปมึงได้เมือนำบ่สะดาวเดือก
หัวมักมี่นะเอ้า ฉุบอันขี้เถ้าซะก่อนบ่ได้มียางเหรอฮุบขี้เถ้าใส่ซะก่อน
มื้อก็ไปแม่ไปช่วยน้าถ่ายเครื่องน่ะไปแม่
ไม่มือ
เออ บ่ได้เมือ
บัดมึงอย่างเมื่อหลินมึงจังเมื่อน้ำล้างได้นั่ง ยินบ่
เออ
เลิศแล้วเวียกแล้วงานมึง หน่อยน้อยป้าเนียนตัวอยากได้ก็เอาเฮ้ยให้ตาดองต่อยให้
ลูกเลยปะ
ไปชงมาแล้วลูก ผ้าควร
อะ ไปส่งมึงละ ย่างไปผู้เดียวมึงด่าเอ้ยใสแน่
เทียนเฮาน่ะ
รำคาญมึงรำคาญแล้วกูสิได้เสียเงินรำคาญคนดาวเอ้ย
เทียนให้กับป้าเขา อาจะเอาไปคือจะเอาเมื่อบ่
โอ้
เอาเมื่อก็อย่ามันหัก
ว่าอันนี้พี่ช้างมาเนี่ยมึงก็ไปมึงจะเบิ่งในสตอรี่บักกันนะค่ะ
เอาหายังสิมีผ้าขวนอยู่เนาะ
กูเห็นเมื่อคืนนี่ กูเห็นในโทรศัพท์บักบักบึอีกูก็เห็น
เอาเมื่อ แม่จะไปถิ่มใส่แน่เลย
คนทางกระเดะฮีถือกระดากระโด
เครื่องหั้นน่ะ
ยังไปมือ เอาไปแสงเดี๋ยวรถเขาที่หนึ่งไปปะ
เมื่อวันนี้แล้ววะ
ไปไปช่วง
ทางสีเนี่ยโต
ตัวกาแฟคือ
จักติ๊กน้ำ <laughs> มา
อ้าวเมา
อืม
มาสวยคือและคืนนี่รถกินข้าวเปียกกับว่าเมาลูกบ่ได้
บักช้างว่าเป็นอะไรที่บนที่ เพื่อนนอกละฮะ เป็นตู้เราอยู่นอกที่จน มึงจะความพ้นละ
ถ้าขนมก็มี
ขนมไหม
เออขนมในงามเนี่ยจกเอานะแม่อยากอ่ะ
เอา อืม
นั่นน่ะ อยากกระจกเอาในงามฮะคอย คอยเอาทงยางลูกลงอ่ะเออ
พายกับมี่
ภายในห้องกระเจ้า
จะไปส่งเขาบ่
ของเขาเจ้าก็เฮาซื้อ
เจ้าเขามาเอา
โอ
พี่นาย้ตัวชื่อก็ได้
จะปากจะปาก สุดท้ายน้องดาวบ่ได้เมือนำพี่น้องเอ้ย
มือละ
บ่ได้เมือ
บ่ได้เมื่อเจ้า
อัน เอฟ ซี ถามว่าน้องดาวกับยายเงิงเป็นหยังกันก็บ่ได้เป็นหยังพี่น้องก็เคยไปอยู่เป็นน้องสาวของอันเอื้อยลูกไภ้ยายเงิงพี่น้องอันนี้ก็เคยไปอยู่นี่เคยไปเลี้ยงนี่เลี้ยงหมดซุคนแหละทั้งน้องดาวทั้งน้องเดือน
สี่นะเออผักเอา
เมื่อโทรเลย
เป็นอัน
เออ
เป็นลูกอัน
เอาก้างก็ห้องมึงเหรอ
เป็นลูกของเอื้อยน้องลูกไภ้ยายเงิงน้องอีก็เป็นลูกของน้องลูกไภ้ยายเงิงน้องดาวน้องเดือนก็เป็นลูกของเอื้อยลูกไภ้ยายเงิง พี่น้องเออสิเล่าให้ฟัง
ไอ้ดอกเขาอันบัดเมื่อกับเขาโพสไพ่
คนไพ่จัง
ว่าเพื่อนอันนั่งมงนั่น
เออหกสิบพันผู้ค้าไพ่มื้อนี้ก็เอาเฮือเขา
อืม
เขามาเก็บว่า
ให้โลดอืมแล้วจะว่าให้เขาโพส
สามีจะได้ซะ
เพิ่นเอ้ยมาเอาได้คืน
ตื่นแล้วสามีจ้ะนะ
มีอย่างตลอดมันโนนก็คืองานนะ
<laughs>
ยังนอนคือคือมันพาไปบอกไป
แม่นบอกของมึง
นั่นของเขา
ห้องในเฮือนนี่
ของอีช่วย
อืมของคอยมีแต่พาย
ของอีช่วยอันนี้นะมันบอก
อืมห้องไฟกับป้านี่ให้มันฮุบเมื่ออีซุยกัน
ของอีช่วยอันนี้ถึงโต แม่
ของคอยจะส่งแซ่
ยังนอนกรนกึกๆ
ที่ร้อยได้ นี่คือ
จริงๆอยู่เลยนะ
คือว่า
เว้าไอ้เคียม
เออ เอาแล้วผมมีหัวน้ำ ไปเดินลงไปเกะไปนั้นจับไป
โอ้ยสวยหนาเอาไว้เอาไว้เพราะสวยหนานะเอ้ย
เออเอาพอสวยหนาเนี่ยเอาใส่ในไห้ทึ่งนี่นั่ง
เอาในกระปุกอาบน้ำพร้อมนะฮ้อนนี่
ล่างไห้ในทึ่ง
ไปหนู
ไปได้ก็พูดประมาณนั้น
ไปหนู ฮะ
ใจ ใจ
เออไปไปหน่อยน้องเอาเถอะ
ใจจีตื่นแล้ว
หมอนนี่ได้บ่แม่นของสูบ่
แม่นหมดละของคน
บ่ได้เอามือบ่จ้ะ
เอามือแล้วไปโซ่มือเลย
ออกมาฮะให้พอมันเข้าไปพอมันไปแล้ว
ป้าจะเสือขาดอยู่บ่
เอาขนมให้
เออ
เอาขนมมาให้
อันนี้หมอนเอาลงมา
ลืมเลยได้ไปเอาถุงแซ่
เก็บเพื่อเวียนพี่น้องไปเวียนยาว
อันอันนี้ดิไม่เจหนูดิ บ่ดาว
เออ
บ่แสง
อืม
ไม่เจดิ
มาเอาของเขาอ่ะ หนังดอกยังกลนอยู่คอยอยู่ห้องอยู่พบแล้ว มันจะมีเขาอีก
โอ้
อ่ะ
เนี่ยมึงเห็นไหมนะเออ เอามีดมาปาดเอาไหม
อันนี้ป้านี่นั่นแหละ เอาลงคู่ยังนอนนี่
โอ้ไทบ้านนากะวะผู้ไปเว้าอยู่ผู้ใด
ฮะ
หาสั่ง หมู่สั่งคู่โอ้ยลาวก็ดี
เออ
เสี่ยวแล้วเด้
หลาทุ่น
เลาม่วนได
คือบ่สั่งเสี่ยวแล้ว
โอ้ยเสียยาเลยไปมาเลย
สุชายาได้เป็นเสี่ยวกับยายแปร <chuckles>
ใหญ่ว่าง
อ๋อพี่ไอ้
บ่เห็นมาเลยเนาะ ผูกแขนล้านกับ ผูกแขนบ่ได้มาเลยเนี่ยเนาะ
มาตายใช่ไหม
ผูกแขนมึงก็บ่ได้มา
ยาเราเลย เราไปเคยไป ไปว่างอะไร ฉันมากินนี่ดอกแล้วเรามา
ไป อืออือ
อันนี้เว้นั่น
มา
ตื่นแล้ว หัวอยู่บ่ อารมณ์ดีไหม
นี่คือนมโปร
อืม
ชงเชื่อมึงเนี่ยอยู่ในสหามอยู่โลดทุก
อืม
เออ
นี่มันติดเปลี่ยนไม่รู้มั่งอืมอืม
ไออีหนังนอกนะไอหม่ำบ่ หนังในบ่
อันน่ะ
ไปเจอหนังนอก
แล้วแซงแซงเสื้อกันดิ เสื้อตัวกันเอาตัวนี่
ซื้อตัว
เสื้อแก้วตัวน่ะไปอาบน้ำมือนั่นน่ะ
มื้อวานนี้
อืม
แม่แม่เอาแหละ
อยู่เหินพอแล้ว แม่เอาล่ะ
ส่งสีชมพูอีร้อยนะจะเอาเลยสีชมพูน้อยๆนะ
นี่แหละนี่ในถุงนมนี่นะ
เรื่องพูด
คือจะ
คือว่าคือว่าเอ็มส่งเรื่องพูดนอนนั่นคือคือว่า
กีตาร์ผมบอก
โธ่มึงคือเห็นอยู่ในขี้สีกผู้หนึ่งว่าอยู่ในตาตาผู้หนึ่งว่าอยู่ในหนีบักอีพัดอยู่ขี้สีอีกเด้อ
จักอยู่ของไผ
จักจะว่าอยู่ขี้ฉี่บ่จักแล้วไปสิจักหาเก็บ
โอ้
ตาอีตา
เอา
อยู่กับตาพอ
คือบ่เห็นนะในกี่ซี่
หนาเฮาก็เบิ่งอยู่เมื่อคืน
เอ๊ะแท่งตาผ่อนนะ
นอนม่วนอะดีเมื่อคืนนี่แบบหลับแล้วไปเลยเลยหลับเลยหลับแล้วหลับเลยแบบบ่เมื่อ มาม่วย
เขาจักเขาปู้ไปค่อยไปน้องเขาเราไปกลับมาอันนี้เนาะ
เขาก็ว่าเขาสิบ่กลับ
โอ้ย นั่นน่ะ แข็งคนต่ำยังบ่ทันนิดยับเลยแต่
สิ้นแม่ยาไอ้นี่เอาให้
โอ้
แพ่ละแพ่ตะคอยตะเก้า ตะเกียงหลายเดินปันเรียกโคตร
โอ้ยหัวหูรู้ว่าหนังหัวตื้อ
ให้ยังให้ไปนอนวัดเพาะวัดพระ
ยิง
นอนไว้อยู่เปิดเงิน
เออนะคืนละแสนแปดคืนละสามร้อย
นี่ล่ะเฮ้ยเอาหาไปหนุ่งโอ้ยจะมันแข็งแต่คืนนี่
เราตั้มในดอกฮะเออขายเหล้า
เออมันนะ
ไปนอนซื่อๆสามร้อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย นอนอยู่พี่ว่าเย็นสบายหลับสบายเสียอย่างเดียว
อาบนุ่งอาบน้ำนะ
ฮ้อนบ่
ตื่นเช้ามาให้ได้แปรงฟันเกี่ยวแค่แค่
หากูเอาเด้ออันเอา
เสียอย่างเดียวได้มือตาคือว่าละขี้ปวกตกลงมาเลยเลยเออแสงอะไร
มุ่งแล้วเชียวเนาะ
เออมีแต่ขี้ปวกคุใส่ตา คอยตะปัดบ่นอนจากได้นอนมันคุลงมา
เออ ตะกี้แห่งกว่านี้คอยได้เหมาออก
บ่
ทำไม่มีผู้อยู่
เขาก็นอนแต่ผายสังกะสีพี่เล่นเอาผายกันเด้ เปิดผายไม้จุงป่งกับห่วยขี้ปวกก็ว่าตก
เนาะ
เออมันบ่มันบ่มีตีนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นหนู
มันบ่มีตีนแหละแต่ว่าเขาเมื่อยังไง ประมาณนี้คือใจ
มัน
ใส่ใส่ใส่น้ำมันบ่
มือใส่แก๊สอยู่เฮิรน แก๊สซิมแก๊สเซอร์อยู่
เก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอาไปไว้เฮือนอันอีดาวเบิดบ่เนี่ย
บ่
อืมอื
เพื่อนนั่งมงบนบ่มีไฟผ้า
ม อืม
ไพ่บาบู
นี่ก็ว่าใต้น้ำพระเจ้า
เออ
ก็ให้ข้าวโพดไข่แหละโตมือ
ใส่ในมือ
เกิดขึ้นเกิด
อ้าว
แต่บ่เป็นหยัง
พี่น้องสำเร็จแล้วพี่น้อง เก็บเครื่องเก็บของโกโฮม